สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับผม มิสเตอร์ พี เค นะครับกับรายการ มิสเตอร์ พี เค Review นะครับประจำวันศุกร์นี้นะครับผมก็จะมีสินค้ามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูเหมือนเช่นเคยนะครับ อี พี ที่แล้วนะครับผมพาทุกท่านนะครับไปรีวิวนะครับถังฉีดโฟมหรือว่าน้ำยา เขาเรียกว่าชุดทำความสะอาดรถแบบ ฟองโฟมนะครับก็ไม่รู้จะเรียกยังไงแต่ว่า ผมพาทุกท่านไปดูแล้วตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี นี้นะครับผมก็จะมีสินค้าอีกชิ้นหนึ่งที่ได้รับมาพร้อมกันนะครับแต่ว่าผมขอตัดมาเป็น อี พี นี้แล้วกันนะครับซึ่งเสื้อยังเป็นตัวเดียวกันอยู่เลยเนาะ ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นแว่นตานะครับเป็นแว่นตาอเนกประสงค์ที่สามารถที่จะใส่อ่านหนังสือได้ใส่เล่นคอมได้ใส่ ไปงานไปนั่นไปนี่ได้นะครับแล้วก็มันจะมีในส่วนของแบบแว่นธรรมดากับแว่นสายตานะครับแต่วันนี้ผมสั่งมาเป็นแว่นธรรมดาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปดูครับ let's go อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ มิสเตอร์ พี เค Review นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่าผมจะพาทุกท่านมารีวิวแว่นตานะครับเดี๋ยวแว่นตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันนะครับ นี่ก็เพิ่งได้รับของมาพร้อมกับตัวถังโฟมเมื่อกี้นะครับ ปึ๊บ นะก็จะเป็นแว่นตาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ใช้คำว่า thank you for you my dear นะ หากสินค้าหากสินค้ามีปัญหา ได้รับสินค้าไม่ครบโปรด อะไรส่งผิดอะไรก็ให้แจ้งร้านนะครับอันนี้ผมสั่งเป็นแว่นตาแบบธรรมดานะครับไม่ใช่แว่นสายตาเนาะ ตัวนี้ในราคาพร้อมพร้อมส่งนะครับอยู่ที่แปดสิบแปดบาทเท่านั้นเองเนาะ ทำไมมันแกะยากจังเลย อ่า ก็สวยดีนะ แต่ตอนที่เขารีวิวมันรู้รู้สึกว่ามันจะเป็นกรอบเหล็กนะครับ เป็นกรอบเหล็กกรอบไอ้สี ออกโทนๆเป็นสีเงินนะครับ แต่อันนี้ที่เราได้มาเป็นพลาสติกนะครับท่านผู้ชม เป็นพลาสติกแต่ก็ขายังเป็นขาสแตนเลสนะบางๆนะครับ อ่าน่าจะหักง่ายด้วย ข้างหน้ามีโลโก้ อ่า anti blue นะครับเขาบอกว่าเป็นแว่นที่เวลาออกแสงมันจะออกเป็นมันจะเป็นสีดำ นะ เขาบอกว่ามันเป็นเลนส์ที่ตัดแสงโดยอัตโนมัติก็คือถ้าเกิดมีแสงปั๊บมันจะออกเป็นสีดำเคลือบให้เลยนะครับแต่ถ้าเราดูจากฝั่งนี้นะครับมันก็จะยังใสเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ยัง ถือว่าใช้งานได้นะครับ ลองสวมใส่ดูแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็มีแค่ตัวแว่นกับตัว นี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองทำการทดสอบดูแล้วก็ดูว่ามันจะเข้ากับหน้าผมไหม อ่ะโอเคนะครับ เมื่อกี้เราก็มาแกะดูกล่อง นะครับ เจ้าแว่นตาแล้วนะครับ ว่าเขาแถมอะไรยังไงแบบไหนบ้างบ้างนะครับ มีแพ็กเกจยังไงแบบไหนนะครับแต่นี้เรามาดูลองมาใส่ดูนะครับ เขาบอกว่าเป็นแว่นที่สามารถตัดแสงได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแสงสีฟ้าแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ ถ้าเกิดว่าโดนแสงเยอะๆมันจะกลายเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นสีดำจริงไหมเดี๋ยวเราจะออกไปกลางแดดนะครับ แล้วทดสอบดูว่าเลนส์ แว่นตาจะเป็นสีดำจริงๆไหมนะครับ ก็โอเคนะสำหรับในเรื่องของการใส่ ใส่อ่านหนังสือ ใส่เล่นคอม ใส่เล่นมือถือนะครับ เพราะว่า พวกนี้นะครับ ถ้าเป็นคอมกับมือถือเนี่ยนะครับ มันจะมีแสง ที่สามารถทำลายดวงตาของเราก็คือแสงสีฟ้านะครับ ที่ออกมาจากหน้าจอนะครับ หรือถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับ มีแผ่นกรองนะครับ ก็แนะนำให้ใช้แผ่นกรองนะครับ ไม่ต้องใช้แว่นตาแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ แว่นตาตัวนี้ก็ราคาแค่ไม่กี่บาทนะ แต่บวกค่าขนส่งมันตกอยู่ที่ แปดสิบแปด บาทเองนะครับ ก็สามารถที่จะ ช่วยให้เรานะครับ สามารถนะครับถนอมทนุดวงเขาเรียกว่าทนุถนอมดวงตาของเราให้ ให้อยู่กับเราไปยาวๆนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบว่าเมื่อออกแดดแล้วมันจะเป็นสีดำจริงไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน let's go อ่ะตอนนี้นะครับผมได้พาทุกท่านนะครับมาทำการทดสอบใส่กับแดดแบบเปรี้ยงๆแบบนี้เลยแบบ เวลาโดนแดดนี้แบบผิวจะไหม้เลยอะไรเงี้ยนะครับ ว่าเลนส์มันสามารถตัดแสงเป็นสีดำได้จริงๆไหมนะครับ แต่ก็พูดถึงว่ามันก็ไม่ไม่ดำขนาดที่แบบว่าเหมือนกับเลนส์ที่ราคาแพงๆนะครับ แต่ว่าพูดถึงตัวนี้มันก็สามารถตัดให้แบบว่าจากแสงที่มันสว่างจ้าให้มันเป็นแบบ มีครึ้มๆขึ้นมาลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวแว่นที่ทุกท่านเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าสีมันจะออกสีเป็นสีชา สีชาดำๆนะครับ แต่จะไม่เป็นดำล้วนนะครับ เหมือนกับตัวเลนส์ที่มันแพงๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันราคาแค่ แปดสิบแปด บาทบวกค่าขนส่งเท่านั้นเองนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะ ในส่วนหนึ่งที่เราใช้งานมานะครับ ก็ ถือว่าโอเค แล้วก็ในส่วนของการบำรุงสายตาอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตอนตอนนี้ขอเข้าร่มกันก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับไอ้ตัวแว่นสายตาหรือว่าแว่น ถนอมดวงตาจากแสงพระอาทิตย์ จากแสงสีฟ้าจากคอมพิวเตอร์จากมือถือนะครับ ก็พาทุกท่านไปรีวิวตากแดดมาแล้วเรียบร้อยนะ ก็พาทุกท่านนะครับ ไปรีวิวตากแดดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผิวนี่แทบจะไหม้เลย อ่ะ ก็ถือว่า ตามที่เขารีวิวมาก็ใช้งานได้จริงนะครับ มันก็ตัดแสงนะครับ จากแสงจ้าๆให้กลายเป็นเสียงที่มัน warm ลงนะครับ ส่วนตัวเลนส์ก็ถ้าโดนแสงเยอะๆนะครับ ก็จะทำให้เลนส์เนี้ยนะครับ มีความ เขาเรียกว่า ครึ้มลง นะครับครึ้มลงแล้วก็จางจากจากแสงที่แบบจ้าๆให้มันกลายเป็นแบบแสงที่แบบสามารถสายตาเราแบบไม่แยงนะครับ มันไม่แยงตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเลนส์นะครับ มันก็จะตัด นะครับไปเป็นสีออกดำๆชาๆดำๆนะครับ ก็จะทำให้เราถนอมดวงตาได้ค่อนข้างที่โอเคเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ รายการ มิสเตอร์ พี เค Review ประจำสัปดาห์นี้ก็ขอพาทุกท่านมารีวิวแว่นตานะครับ ถนอมสายตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนอมสายตาแบบ เลี่ยนจากโทรศัพท์หรือว่าถนอมสายตาจากแสงแดดนะครับกรณีก็สามารถช่วยได้ นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะได้สินค้านะครับ ผมก็จะมีลิงก์นะครับใต้คลิปวิดีโอให้ทุกท่านก็สามารถคลิกลิงก์แล้วก็สั่งซื้อได้เลย หรือทุกท่านจะเข้าไปดูเขาไลฟ์สดก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่ทุกท่านจะตัดสินใจก็อย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับท่านไหนที่ถูกใจนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับในการรีวิวสินค้าต่างๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับด้านล่างเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมได้พานำทุกท่าน พาคลิปใหม่ๆที่ผมได้ นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าเกิดว่าอะไรคลิปใหม่ๆมันก็จะเด้งไปหน้า ของ YouTube ของทุกท่านเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผม มิสเตอร์ พี เค Review กับรายการ ครับสำหรับวันนี้นะครับผม มิสเตอร์ พี เค กับรายการ มิสเตอร์ พี เค Review ประจำศุกร์นี้ก็ขอพาทุกท่านมารีวิวแว่นตาอเนกประสงค์นะครับ ตัดแสงตัดอะไรแล้วก็ถนอมสายตาไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี หน้านั้นจะเป็นสินค้าอะไรก็ขอท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟัง สำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ